นี่จะทำราดหน้าหมู เราก็มาผัดเส้น ถ่ายเร็วหน่อย ไม่เคยถ่าย มือเดียว เอาเอาเดี๋ยวขอตัวผัดเส้นกันนะคะ พอผัดเส้นเสร็จเราก็ไม่ต้องล้างเราเอากะทิติดกระทะเราก็ใส่น้ำมันเพื่อจะผัดหมู ให้มันสุกนะจ๊ะ พอเราผัด พอใส่น้ำมันปุ๊บเราก็ ใส่กระเทียมผัดให้มันหอมเหลืองๆนะ อันนี้ทำมั่วนะเพราะว่าครั้งแรกเหมือนกัน ดูใน YouTube เอา ผัดให้มันเหลืองสักแป๊บหนึ่งเราก็ใส่หมูเลยนะจ๊ะ ผัด ไอ้ที่เราไม่ล้างกระทะเพราะว่า มันจะได้อร่อยกลมกล่อมกลมกล่อมได้กลิ่นแบบ กลิ่นผัดเส้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เร่งไฟนิดนึง แล้วเราก็ใส่หมู <laughs> ลูกสาวมารอหอมหอมหอมไหมคะ ต่อ พอผัดสุกแล้วเราก็ใส่น้ำนะ น้ำซุปน้ำ สตองสต๊อกอะไรว่าไป พอเราใส่น้ำซุปน้ำสต๊อกลงไปนะจ๊ะ เราก็ ใส่ผัก วันนี้มีผัก ดอก กะหล่ำสีขาว ข้าวโพด แล้วก็ คะน้านะจ๊ะแครอทไม่ได้ซื้อ แล้วก็เราก็ต้องเตรียม อันนี้ด้วยนะ แป้งมัน ให้มันยืดยืดโอเค พอน้ำเดือดแล้วเราใส่ผักเลยจ้า เลือกผักที่มันสุกยากก่อนนะใส่อะ มันจะเอาผักที่สุกยากใส่ก่อนมันจะได้ เออ สุกไปก่อนใช่ปะล่ะ ใส่ไปเลย การเกินใส่ไปด้วยใบค่อยใส่ อะไรประมาณนี้นะ ทำเป็นเหมือนผัด คล่องจริงๆแล้วผัดไม่เป็น มาบ่นอะไรให้ฟังวันนี้ โอเค เราก็เรียกผักอะไรใส่ แล้วก็มาคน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  ให้มันสลบไปก่อน น้ำไม่พอเราใส่น้ำอีกก็ได้ นี่เราก็ เร่งไฟหน่อยนะ ให้มัน ให้มันเดือดบอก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 มันจะได้สุกเร็วๆ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ระหว่างเราเราก็มาคน แป้งมันให้มัน ไม่แข็งตัวนะ เพราะว่ามันแข็งตัว
พี่สนุกให้เขาคลายเครียดอยู่ ปล่อยเขาเถอะนะ เป็นเธอจะบอกพี่เมื่อไหร่ ไปไปเล่นด้วย
โอเค มันยังไม่สุก แต่เราจะใส่ใบไปเลย เพราะขี้เกียจรอ นี่เราก็จะใส่ใบไปเลย เพราะขี้เกียจรอแล้วนี่
เดี๋ยวก่อนนะครับ ตรงนั้นไม่ใช่เขตบริการของผมนะครับ
แล้วก็ ให้มันสุกเร็วๆ แล้วก็ ท่องนะโมสามจบแล้วก็สุก <laughs> บาจริง บ้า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 นี่ นะ ได้อย่างนี้เชฟป่ะ เดี๋ยวเราคิดว่าสุกแล้วเราก็ใส่แป้งมัน นี่แล้วก็โรยไปเลย ชอบยืดยืดก็ใส่เยอะๆ ชอบ ไม่ค่อยยืดก็ใส่นิดเดียว แต่ไม่ชอบยืดยืดให้เป็นขี้มูกไปเลย นะ แป๊บเดียวก็ยืดแหละ นะเห็นไหม นะเห็นปะ ในกล้องอาจจะแบบเออเหมือนไม่ไม่ยืดอะไรยังไง แต่ว่า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่า ดูดิ เห็นปลา ยืดแค่นี้พอ เสียดาย เดี๋ยวจะเวลาปรุงอีก เวลาปรุงมันจะเหมือน จะขี้โมกเกินไป โอเค ดูกันตอนจัดจานเลย นี่เห็นปลาเสร็จแล้ว มันอาจไม่ได้จัดจงจัดจานอะไรนะ เพราะว่ากินเลย กินเองแล้วคนให้ดูเอาช้อนมาแล้ว นี่เห็นปลาอุ้ยทำเองก็เป็นนะเนี่ยรู้ได้กินเยอะด้วย โอ้ยเส้นมันอาจจะไม่เท่ากันดำๆด่างๆ โอเคไปละ